สวัสดีครับ น้องๆชั้นป .สอง ทุกคน คุณครูวิทยาบุญละดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปของการเรียนเนื้อหาหน้าที่ สี่สิบแปด ถึงหน้า ห้าสิบเอ็ด บทที่ สาม นะครับ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Wednesday eighteen August twenty twenty-one เนื้อหาหลักๆของคลิปนี้ก็จะเป็นการออกเสียงโฟนิกส์ของคำศัพท์ที่อยู่ในบทนี้ครับ อยู่เดินคำแรกครับ ch คือเสียง ch ch คือ ch ch share b book p pencil sk school bag sh sharpener d door t table w window ตัวนี้คือ p นะครับ p pen ตัวนี้มาสองคำรวมกันคือ b l เราออกเสียงเดียวว่า b b blackboard n notebook K computer R ruler A eraser ทวนสองประโยคนี้นะครับ What's this? What's that? โอเค What's this เราถามนี่คืออะไร ถามกับสิ่งที่อยู่ในระยะใกล้ครับ แล้ว What's that? What's that ถามสิ่งที่อยู่ไกลออกไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าไกลมากจนสังเกตไม่เห็นนะครับ โอเค What's that นั่นคืออะไร ถามในระยะไกลครับ หน้านี้หน้าที่ สี่สิบแปด ทวนจากของเก่านะครับถามในระยะไกล What's that วิธีการตอบตอบเหมือนกันเลย It's a book. It's a school bag. It's a door. It's a chair. เอาใหม่นะครับ คุณครูออกเสียงว่า It's a book. It's a book. S เนี่ยก็คือตัวตัว A เนี่ยมันจะเชื่อมเสียงกับตัว S S นะครับ It's a book. It's a school bag. It's a door. It's a chair. ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ It's a pencil. It's a window. It's a computer. It's a desk. Desk ตัวเนี้ยหมายถึงโต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่าโต๊ะเรียนของน้องๆก็ได้นะครับ การที่มี A นำหน้าอยู่ทุกคำนะครับ A เนี่ยน้องๆจำได้ใช่ไหมครับ มันหมายถึงว่า สิ่งเหล่านั้นมีหนึ่งจำนวน หนังสือหนึ่งเล่ม กระเป๋าหนึ่งใบ ประตูหนึ่งบาน เก้าอี้หนึ่งตัว ดินสอหนึ่งแท่ง หน้าต่างหนึ่งบาน คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง โต๊ะหนึ่งตัว แต่ถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่า มีตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป เราจะได้ตัวอย่างแบบนี้นะครับ อ่า ตัวอย่างคำนี้คือ a book หนังสือ อย่างที่คุณบอกไว้แล้ว ถ้ามีตัว A นำหน้าแบบนี้ หมายถึงว่ามีหนึ่งเล่ม หรือว่ามีหนึ่งมีหนึ่งจำนวน a book ก็คือหนึ่งเล่ม แต่ถ้าลักษณะนี้ อ่า two books เออ ต้องมี s มาด้วย two books หรือตรงนี้อาจจะเป็นเลขอย่างอื่นก็ได้ตามจำนวนที่เราต้องการจะบอกนะครับ ถ้าเราต้องบอกถ้าเราต้องการจะบอกว่ามี สิบ เล่มก็กลายไปเป็นว่า ten books โอเค หน้านี้เป็น อ่าให้เพื่อนทายว่าสิ่งของที่อยู่ข้างหลังอ่ะคืออะไร ผู้ชายคนนี้ถามว่า what's this what's this ทายเออมันคืออะไร เขาว่าแอบไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ What's this อ่าผู้ชายที่ใส่แว่นฝั่งนี้ก็บอกว่า I don't know I don't know is it a pencil อีกครั้งหนึ่งครับ I don't know is it a pencil ไม่รู้ดิ ฉันไม่รู้ ใช่ดินสอหรือเปล่า มันเป็นสองประโยคนะครับ ประโยคแรกจบที่เครื่องหมาย full stop เครื่องหมายจุดตรงนี้ ประโยคนี้ I don't know ฉันไม่รู้ เป็นประโยคเชิงปฏิเสธนะครับ และประโยคข้างล่าง is it a pencil ใช่ดินสอหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถาม เพราะมีว่ามีเครื่องหมาย question mark แสดงให้รู้ว่าเป็นประโยคคำถาม ภาษาอังกฤษเนี่ยเราสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายนี้อยู่เนี่ย เครื่องหมายคำถาม ประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม ถ้าเป็นปฏิเสธมันก็จะมีตัวลักษณะเนี้ยครับ apostrophe มีตัว n ตัว apostrophe แล้วก็ t นะครับ เป็นแบบนี้ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เหมือนลักษณะนี้ n อ่าแล้วก็มีเครื่องหมายคอมมาลอยฟ้า แล้วก็ตัว t แบบนี้ มันมาจากคำว่า not ซึ่งแปลว่าไม่ ในทางภาษาอังกฤษมันแปลว่าไม่ ก็คือในใช้ในในประโยคปฏิเสธนะครับ แค่ว่า อันนี้คือคำว่า not คำเต็มๆ ตัว o เนี่ยมันแปลงร่างมาเป็นตัวนี้ แล้วก็ยกทั้งหมดเนี่ยไปอยู่หลังคำอื่นนะครับ เช่นคำนี้หนึ่งคำละ อีกคำหนึ่งตัวนี้ก็เหมือนกัน เป็นประโยคปฏิเสธเหมือนกัน ให้น้องๆจำตัวนี้เอาไว้นะครับ จำตัวนี้เอาไว้ แล้วก็จำตัวนี้ด้วยก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันตัวนี้ก็มาจากคำนี้เป็นคำคำเดียวกัน สังเกตง่ายๆนะครับ อ่าเขาบอกว่าเป็นใช่ดินสอหรือเปล่า No it isn't. No it isn't ไม่ใช่เลย แล้วเขาก็ตอบเฉลยว่า It's a ruler. It's a ruler. มันคือไม้บรรทัด มันคือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดกี่ทะกี่ด้ามครับ ด้ามเดียว โอเค ด้ามเดียวเพราะมีคำว่า a อยู่ หน้านี้ โอเค เป็นการทายภาพ มีผู้ชายปิดตาอยู่ แล้วผู้หญิงก็ถามว่า Is this a school bag? อันนี้มันใช่กระเป๋านักเรียนหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผู้ชายก็คลำคลำคลำแล้วก็บอก Yes it is ใช่เลย เพิ่มเติมนะครับ Yes it is ก็คือตรงนี้คุณครูเอามาเขียนด้วยปากกานะครับ Yes it is ใช่เลย อีกคำหนึ่ง No it isn't ไม่ใช่เลย No it isn't. No it isn't มีสามคำนะครับ หนึ่ง สอง สาม คำนี้ก็เช่นกัน Yes it is. Yes it is แต่ว่าถ้าจะพูดได้เร็วเป็น Yes it is. Yes it is. It is ก็คือตัว is ข้างตัว is ข้างหลังนะครับ จะมาเชื่อมกับตัวเสียงเถิดตรงนี้ Yes it is สามพยางค์เหมือนกัน อ่า หน้านี้ หน้านี้นักเด็กๆคุยกันครับ เป็นการถามแล้วก็ตอบ เด็กผู้ชายแขนเสื้อแขนยาวฟ้าเนี่ยถามว่า Is that a window? That สังเกตไหมครับ That เนี่ยเขาถามถึงไป window ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเขา เขาเลยใช้ว่า Is that a window? เฮ้ย นั่นหน้าต่างใช่หรือเปล่า โอเค ใช่ไหมครับ ใช่ก็คือคนนี้ตอบครับ Yes it is ใช่สิ มันใช่เลย พอมาอีกคู่หนึ่ง ผู้หญิงคนนี้บอกว่า Is this an eraser? Is this an eraser? ไอ้นี่ยางลบหรือเปล่าเนี่ย ผู้หญิงคนนี้บอก No it isn't. คุณครูเพิ่มเติมคำนี้นะครับ เออ มีความหมายเท่ากับหนึ่ง and ก็มีความหมายเท่ากับหนึ่ง ในที่นี้ตัวอย่างเช่น a window a window หน้าต่างหนึ่งบาน window คือหน้าต่าง ต่อไป eraser eraser คือยางลบ หนังสือเนี่ยเขาใช้คำว่า an นำหน้า eraser เพราะว่า eraser นะครับ มันขึ้นต้นด้วย eraser เป็นเสียงออ่าง eraser eraser คือคำอ่านของตัวนี้นะครับ แปลว่ายางลบ eraser ขึ้นคำว่า eraser นะครับ มันขึ้นต้นด้วยออ่าง เพราะฉะนั้นเราในทางภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ตัว an นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างนะครับ แต่ว่า window เนี่ย window เนี่ย Window ขึ้นต้นด้วยวอแหวน เพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่าใช้ตัว A นำหน้าปกติครับ เป็น a window an eraser นะครับ สุดท้ายแล้วครับนะสุดท้ายนะ เป็นเนื้อหาหน้าที่เป็นเนื้อหาหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ คุณครูเดี๋ยวน้องๆวงกลมตัวสีแดงแบบนี้เหมือนของคุณครูเลยนะครับ เป็นเสียงโฟนิกส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ N notebook R ruler A eraser P pencil K case S K school B bag Sk school คำเดียวกันนะครับ T table B blackboard Ch chair D door Win W window D desk K computer จริงๆนะครับอ่าคุณครูเพิ่มเติมหน่อยนึง จริงๆคือ pencil case ตัวเนี้ยมันเป็นคำที่มารวมกันนะครับ ระหว่างคำว่า pencil กับคำว่า case pencil คือดินสอ case หมายถึงว่ากล่องเล็กๆ ในที่นี้ pencil case ก็คือกล่องดินสอ แต่เขียนเนี่ยเขียนแยกนะครับ แต่เวลาใช้เนี่ยใช้มาด้วยกันแบบนี้เลย pencil case อีกคำหนึ่งคือกระเป๋านักเรียน คำไหนเอ่ย กระเป๋านักเรียน คำนี้ครับ คำว่า school เนี่ยแปลว่าโรงเรียน bag คือกระเป๋า เราจะแปลว่ากระเป๋าโรงเรียน หรือกระเป๋านักเรียนก็ได้ แต่คำว่า school คำเดียวถ้าเขียนแบบนี้ S C H O O L school นี่คือโรงเรียน แต่ว่าถ้า school มากับ bag เราก็แปลว่ากระเป๋านักเรียนนะครับ โอเค anyway คลิปนี้ขอจบไปแล้ว อย่างไรก็ขอให้นักเรียนฝึกคำศัพท์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ